Like a time bomb set in motion, we knew that we were destined to explode. And if I had to point
เกลียน
ไม่รู้ดิ โทรศัพท์ใครเขาดัง
คนละยำ <laughs> มีแต่สกายไอ้สัส
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอหยุดสัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครที่หน้าพี่แถวไหนแถวไหนหน้าพี่เนี่ย
มาจิ้มหัวพี่มึงแล้วเว้ย แกเข้ามาช่วยมึงแล้ว
ดีที่หน้า
ว่าตอนนี้แพ้แน่เลย
พลิกโอ้โหพลิก
ตานี้พลิก
พลิก
พลิกสดเลยนี่พลิกสดเลย
พลิกอีกแน่เลยกูอะ
ตั้มเรานำเรานำเรานำ
ไอ้เชี่ย
นี่เรานำอยู่ตัวครึ่ง
ครึ่งตัวไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยนี่ตัวครึ่งแล้ว
อืม มาหาพี่มึงเหรอ
ตัวครึ่งเลย
มาเลยมา
นั่นกูแวดตูแวดมาไอ้เหี้ย
อยากหาพี่อ่ะพี่อยู่ไหน
ไปตั้มเราต้องหนีไปเป็นหมู่คณะเว้ย
เออถ้าเห็นถ้าเห็นอยู่ตรงไหนบอกกูด้วยนะ
แสดงว่าเป็นแสดงว่าเป็นก็คือไก่ทั้งหมู่คณะนี่
เย
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
้ กูอยู่ฐานมึงอ่ะติด
ไม่เจ็บกูไก่ทำไมอะ
กู
เอาไอ้เหี้ยไม่มาจากไหนวะไอ้สัตว์ เหี้ย
งงเชี่ย
นายช่วยด้วย
มาแล้ว
มาหาพี่มึง
อุ้ย อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยแกแค่นี้แกโอ้ย
โอ้ย ไม่เป็นไรยังยังหนักอยู่ครึ่งตัว
เหี้ย
แม่งเอ้ย
ร้อนนี่แหละ
วิ่งมาหาพี่มึงเหรอเมื่อกี้น่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมึนๆงี้วะ
มัน
เวลาวิ่งแล้วเสือกหน้าโยกอีกกู
อ้าวเขาเรียกว่าบับบิ้งไงบับบิ้ง
ไอ้ตั้มมันมาหลังมันมาหลัง
จะเอเหเอา
เออ
แม่งนำแม่งนำปะวะ เฮ้ยเรานำอยู่ตัวครึ่ง
เฮ้ยแป๊บนึงรับโทรศัพท์ก่อน
เอาชิบหายแล้ว
ฮัลโหลครับ
โดนแน่กูว่า
นาซาแล้วไง
เอ้ยน่ะนายเรานำหนึ่งครึ่งตัวเว้ย
จริงปะเนี่ย โอ้โหครึ่งตัวครึ่งตัว
ใครวะ อ๋อ
ซ้าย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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอสัตว์อย่าคิวกูดิไอ้เหี้ยคุยโทรศัพท์อยู่ไอ้ส้นตีนหน้าพี่
เฮ้ยเรานำอยู่ครึ่งตัว เอา
นำนำนำตัวครึ่งตัวครึ่งเฮ้ยครึ่งตัว
ก็น่าจะไป
แกแม่ง แล้วโทรศัพท์อะไรตอนนี้วะพี่โทรมา
อุ้ย
พี่โทรมา
โอ้ แม่งกลับมาฟันกูไอ้เหี้ย
จักรใช่ไหมช้อยเราอ่ะมีจตุจักรแล้วก็สยามแต่ว่าพี่กูบอกว่าสยามกับจตุ
อะไรเราอะไรเราอะไรเรา
สยามนี่ที่แบบที่มันเป็นค่ายเพลงร้องเพลงเปล่าวะ
จักร
นั่นอาสยาม
นึกว่าจะไม่เล่นให้กูไอ้เจ็ด
เอื้อโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ
ให้ ก็เราเพื่อนไงเพื่อนกันต้องตบตบต้องตบให้กัน
รู้สึกว่า อ๋อนั่งต่อไปกันเนี่ย
มานี่ที่เกมมาตบหน่อยดิ
<laughs> เล่นกูเหลือสิบ
มาต่อยก็ได้มามาต่อยก็ได้มา
จักรใช่ไหม ถ้า
มา
คนมันน่าจะอ่ะแบบมันรีบซื้อของ
เอ้ยเชี่ยโดนนำเลย
อืม
อืม
เย็ดวิ่ง
วิ่งเลย
เหี้ยไก่ทั้งทีมมึงอะ
แอะแอะ
ไก่ทีมไอ้สัตว์
อืมเรานำตอนนี้เรานำอยู่สองตัวครึ่ง เอ้ยครึ่งตัวเอ้ยตัวครึ่ง
เออ
ทีมไก่ ไอ้ทีมไก่ ได้แล้วหนีเหี้ย
เออเออเออ โอเคโอเคโอเค
คลิปนี้สู่สายตาประชาชนแน่นอน
ไปช่าง ก่อนเก้าโมง
แกเคลียร์
ไอ้เหี้ยมันมาคู่อีกสัก
บายบายบาย
นายเชียร์
เอ้ยอย่าพึ่ง
ไอ้เรา
ตา
เอาแอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันนำไอ้สัสเอาเอาจะปะ
เฮ้ยเรานำเรานำเรานำแกนำ
เฮ้ยมันสายสายสายไปแล้วสายไปแล้ว
สายไปไหนวะ
เออกูโดนอ้าว
อุ้ย อือ
เอ้ยนำนำนำไปแล้วกู
ไอ้เหี้ยแม่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกระยำไอ้สัตว์
ไอ้แกแล้วนำ
อืมไก่ทั้งทีมอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนเมื่อกี้กูไม่อยู่ก็คิวกูจังเลยสัตว์
สนุกสนาน
เอา
เหี้ยใครแม่งมาคิวกูอ่ะตอนกูไม่อยู่อ่ะไอ้สัตว์
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันเลย
ไอ้นายไอ้เหี้ยนายสัตว์นาย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เฮ้ย
เหรอ
แล้ว
ไม่
เห็นใส่หมวกมาเลยเหี้ย
ใส่หมวกเออพอดีไม่ได้ใส่หมวกนะ
ไอ้นาย
คนละยำไอ้คนละยำไอ้สัตว์ไอ้เลว
เอายำอะไรมาม่าหรือยำวุ้นเส้น
ยำ
อย่าบุญเส้น
บะหมี่ ยำบะหมี่ทุย
ยำวุ้นเส้น
บะหมี่บ้านพี่มันยำได้เหรอ
<laughs>
ทำอะไร
โอ้ยเอากูอุตส่าห์ออกไปคุยข้างนอก
ยืนทำอะไรเย็ดน้ำน้ำน้ำสองตัว
ดีที่หน้า
ได้ทุนได้ทุนได้ทุน
นะคลิปนี้ก็อาจจะสู่สายตาประชาชนในวันพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้
อุ้ยไอ้เชี่ย
Innovation นะอยู่ไหน
เฮ้ยแก
อุ้ย กูขอโทษดำอยู่ตัวนึงไม่เป็นไร
เย
เฮ้ย่ ยังนำอยู่ตัวหนึ่งว่ะ
เออเฮ้ยตั้มหนีเหลือสี่สี่สิบห้าวิเอง
ไก่ทั้งทีมอ่ะ
เย้
<laughs>
<laughs>
ไก่ชนะมึงอ่ะ
เออเป็นไก่กูชนะมึงอ่ะ
ไอ้ยนายหลัง
เอ้าชิบหายแล้วแกเอ้ยเท่ากันละ
ไอ้วิ่งไอ้นายวิ่ง
ไอ้เหี้ยใคร
เออไอ้ ไอ้
วิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยมัน
ไปวะ ไอ้
แบบว่างวิ่งวิ่ง
เอ้ยแก
เหี้ย
<laughs>
แพ้ตอนจบเลย
หนีหนีไปที่หนีไปที่หน้าพี่ไอ้เหี้ย
วิ่ง เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้วิ่ง
โอ้โห
ไอ้แกเสมอ
ไอ้พี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เจ๊ไหมเย้น้ำ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสมอ
แกตาย
ไอ้คิวเดียวคิวเดียว
คิวเดียวคิวเดียว
เดี๋ยวด้วยตัดไป
ตั้มระวังระวังระวังหลังหลัง
เรียบร้อย โอเคจบคลิปเท่านี้สวัสดี
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เย้
Like a time bomb set in motion, we knew that we were destined to explode. And if I had to point you.